กระเป๋าครับ
เห็นไหมคะพ่อ นัทเขาเป็นคนดีเขาถึงช่วยพ่อ ถึงนัทเขาจะไม่มีความรวยให้พ่อ แต่เขาก็มีความดีให้พ่อนะคะ และความดีของนัทนี่แหละค่ะ ที่จะดูแลและคุ้มครองฟ้าได้ พ่อให้โอกาสนัทเถอะนะคะ
ว่าไงเชน
วันนี้คุณหนูไปดูหนังกับไอ้นัทครับเสี่ย
อืม ฟ้า พ่อบอกแล้วไง ว่าให้เลิกคบกับไอ้นัททำไมฟ้าไม่ฟังพ่อ
ทำไมฟ้าต้องเลิกคบกับนัทด้วยคะ ก็พ่อเป็นคนบอกฟ้าเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าให้เลือกคบคนที่ดูแลฟ้าได้ แล้วนัทเขาก็เป็นคนดีและดูแลฟ้าได้ทำไมฟ้าต้องเลิกคบด้วยคะพ่อ
พ่อไม่ชอบมัน มันไม่มีอะไรที่คู่ควรกับลูกสาวพ่อเลย
พ่อ ความสุขมันอยู่ที่ใจของเรานะคะ ทรัพย์สินเงินทองจะยากดีมีจนมันไม่ได้สำคัญเลยนะคะ พ่อ ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แค่นี้มันก็ดีแล้วนี่คะ
ไม่รู้ละ ลูกสาวพ่อต้องมีชีวิตที่ดีที่สุด กับคนที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้น
คนที่เหมาะสมที่สุดของพ่อ คือลูกชายเจ้าสัวกำจรใช่ไหมคะ
ใช่ ลูกก็รู้แล้วนี่
แต่ฟ้ารักนัทค่ะพ่อ แล้วฟ้าก็จะไม่มีวันรักไอ้ลูกชายเจ้าสัวกำจรนั้นเด็ดขาดอะ
ไอ้เชน
ครับเสี่ย
จัดการมันเลย
ไอ้นัท นี่
หน้าแกไปโดนอะไรมาเนี่ย
ผมโดนกระทืบมานะ
ใครกระทืบแกวะฮะ
ก็ลูกน้องเสี่ยต้นไงครับ
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ยข้ารู้แล้วว่าเพราะอะไร เอ็งอะมันไม่เจียมตัวไอ้นัท เอ็งมันก็แค่คนจนๆคนหนึ่ง มันจะไปเทียบอะไรกับลูกสาวของเขาวะ นี่น้าจะบอกให้นะ เอ็งต้องเผื่อใจไว้บ้างนะเว้ย
แต่ผมรักฟ้ามากเลยนะครับนะ แล้วฟ้าก็รักผมมากด้วย ผมจะเอาความดี ไปสู้กับความรวยของเสี่ยต้นนั้นให้ได้เลย
เออ ข้าจะคอยดู เอางี้แล้วกัน เองอะ นั่งรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ แปลยามาทาให้
ครับนะ
นั่งรอตรงนี้แหละ
เสี่ยครับ ผมจัดการตามที่เสี่ยสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะมันคงไม่กล้ามายุ่งกับคุณหนูฟ้าอีกแล้วล่ะครับ
<laughs> ดีมาก ต่อไปนี้ไอ้นัท มันจะได้รู้สักทีว่ามาวัดมันต้องคู่กับดอกหญ้า ไม่ใช่นางฟ้าอย่างลูกสาวของกู <laughs>
เอ๊ะทำไมมัน เหี่ยวจังเลยวะเนี่ย
นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นัดเขาเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แสดงว่าหนูรู้เรื่องไอ้นัทแล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วตอนนี้นัดเขาอยู่ที่ไหนเหรอคะ
นัทอยู่ข้างบนนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปดูนัดก่อนนะคะ
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
นัท ตื่นแล้วเหรอ
ฟ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วมันนอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
ฟ้ามาได้สักพักใหญ่แล้วแต่ฟ้าเห็นนัทนอนอยู่ก็เลยไม่กล้าปลุก ฟ้าก็เลยลงมานอนข้างๆนัทแล้วก็เผลอหลับไปอ่ะ ว่าแต่ นัทเป็นยังไงบ้าง เจ็บไหม
ไม่เป็นไรอ่ะแผลมันแค่นี้เองอ่ะ
ฟ้าขอโทษแทนพ่อของฟ้าด้วยนะที่ทำกับนัทขนาดนี้ นัทอดทนหน่อยนะ สักวัน ฟ้าจะทำให้พ่อยอมรับในตัวนัทให้ได้
ขอบใจมากนะฟ้า ที่เชื่อใจนัทอ่ะ
มึงมาทำไมวะ
มาหาเสียต้นกับฟ้า
มึงยังมีหน้ากล้ามาหาเสียต้นกับคุณหนูอีกเหรอวะ วันก่อนมึงโดนกูกระทืบไปมึงไม่เข็ดเลยนัด มึง
หยุด แกมาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่ต้อนรับแก
ใครมาเหรอคะพ่อ
สวัสดีครับ
นัทมาที่นี่ทำไมอ่ะ
พอดีนัทเดินผ่านร้านขนมอ่ะ ก็เลยซื้อขนมมาฝากพ่อฟ้า นี่ครับ
แกเอากลับไป ขนมแบบนี้ฉันไม่กิน แกอย่าคิดนะ ว่าแกมาทำดีกับฉันเนี่ย ว่าฉันจะยอมให้แกคบกับลูกสาวฉัน ไม่มีทางหรอกเว้ย
พ่อ นัทเขาอุตส่าห์มีน้ำใจอ่ะ พ่อไม่รับน้ำใจของนัทพ่อไม่เห็นจะต้องทำแบบนี้เลยนี่
ไม่เป็นไรหรอกฟ้า ที่พ่อเขาทำแบบนั้นเนี่ย พ่อเขารักฟ้า ไม่เป็นไรหรอก
ไป แกไปได้แล้ว แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป ฟ้า เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าบ้านไป
ฟ้า
เฮ้ย กลับไปซะ แล้วมึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก ถ้าไม่งั้นนะ ว่ามึงตายแน่ ไป ไป
มึงอย่าคิดนะว่ากูไม่รู้ ที่มึงแอบชอบลูกสาวกู คนอย่างมึงอะก็เป็นได้แค่หมาเห่าเครื่องบินเท่านั้น จำใส่หัวกระบาลมึงไว้
ถ้ากูไม่ได้ลูกสาวมึง งั้นกูเอาของอย่างอื่นของมึงแทนแล้วกัน
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย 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 เร็ว
นัดเป็นอะไรหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นนะฟ้า
ก็ไอ้เชนน่ะดิมันขโมยเงินพ่อไป
ถ้าอย่างนั้น ฟ้ากับพ่อเราที่นี่นะนัดตามไปเอง
ระวังตัวด้วยนะนัด
กระเป๋าครับ
เห็นไหมคะพ่อ นัดเขาเป็นคนดีเขาถึงช่วยพ่อ ถึงนัดเขาจะไม่มีความรวยให้พ่อแต่เขาก็มีความดีให้พ่อนะคะ และความดีของนัดนี่แหละค่ะที่จะดูแลและคุ้มครองฟ้าได้ พ่อให้โอกาสนัดเถอะนะคะ
เดี๋ยว ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
ฉันขอบใจแกมากนะ ที่เอาเงินมาคืนฉัน ฉันคงจะมองคนที่คุ้นเคยกับฐานะที่แตกต่างมากจนเกินไป จนทำให้ฉันคิดไปว่า คนที่จะเป็นคู่กันเนี่ย ต้องมีฐานะเท่าเทียมกันเท่านั้น ฉันขอโทษแกนะ ที่ฉันดูถูกความดีและฐานะของแก ฉันจะให้โอกาสแก ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ห้าม ที่แกคบกับลูกสาวของฉัน ถ้าลูกสาวของฉันมองว่าแกเหมาะสม และดูแลแทนฉันได้ ฉันก็จะเชื่อใจแก นัด
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ
ป้าเล็กเดี๋ยวฉันไปเอานมให้ลูกกินก่อนนะป้า
เออไป ไปเลย
พี่เล็กนี่ของหนูเอามาให้พี่เล็กเอาไปแจกทำบุญเต็มเลย
โอ้
เต็มถาดเลยนะเล็ก
หืมนี่พี่ต้น ของทานวัดพวกเนี้ย ฉันว่าฉันจะไปแจกคนแถวที่ฉันขายของอ่ะคนเยอะเลยอ่ะ
เออดีดีดีแล้วพรุ่งนี้นะจะมีคนเขาเอาขนมข้าวต้มน่ะเยอะเลยเอามาถวายพระเพล เดี๋ยวพระฉันเสร็จนะเองก็เข้ามาเอาสิเอาไปแจกเขานะ
โอ้ได้เลยพี่โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ จะได้บุญร่วมกันเยอะๆไง เออนี่เอาหมดนี่เลยไปส้ม
เออไปเอาไปเลยเอาไปเลย
ช่วยยกให้พี่หน่อยไป
เออระวังระวังร่วงเออ เออ อันนี้มันใจบุญจริงๆนะ
อ้าว ต้นไปไหนเหรอ
เออฉันจะไปทำธุระให้หลวงพ่อหน่อยอะ
เมื่อเช้าฉันเจอไอ้เล็กนะ เห็นมันปากร้ายอย่างเงี้ยมันก็ใจบุญนะ เอาของไปแจกให้ชาวบ้านกิน
ก็ฉันก็เจอกันเมื่อกี้ก็ยังบอกเลยว่าพรุ่งนี้ให้เขามาเอาขนมข้าวต้มอีกของเยอะเลยเอาไปแจกเขา
แต่มันก็แปลกนะ มันไม่เอามาแจกคนบ้านเรา มันเอาไปแจกคนที่อื่น พอถามมันมันก็บอกว่าเอาติดรถไปขายด้วยไปไว้แจกคนไม่มีกิน
ฉันก็โมทนาสาธุกับมันนั่นแหละพี่
อืม
เออจิตใจมันเอื้อเฟื้อดีอย่างนี้แหละตายไปก็ขึ้นสวรรค์นะ
อืม
<laughs> ฉันไปก่อนไปทำให้หลวงพ่อก่อนนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืมมีแต่ได้กับได้ ขายของไม่ต้องลงทุนเลย
<laughs> วันนี้ขายดีเหรอคะแม่
แหมนี่ ขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่สายเลยนะลูกนะนี่พรุ่งนี้ จะมีของใหม่เข้ามาอีกว่าแต่ฟ้าอยากกินอะไรบ้างอะลูกเดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้
ไม่เอาหรอกค่ะแม่ แม่เอาไว้ขายเถอะค่ะ แม่นี่เก่งสมกับเป็นแม่ค้าจริงๆเลยนะคะ เอาข้าววัดไปขายไม่ต้องลงทุนเลย
เป็นแม่ค้ามันก็ต้องมีหัวพลิกแพงหน่อยลูกมันถึงจะรวย
เออฟ้าวันนี้พี่กลับดึกหน่อยนะพอดีมีธุระคุยงานกับเพื่อนนะครับ
อืมเรื่องธุรกิจเหรอคะพี่เต้ย
ไปแล้วนะ
ค่ะโชคดีนะ
แม่ผมไปก่อนนะ
โอ้จ้ะ
ครับ
เออนี่ฟ้า ผัวแกจะทำธุรกิจเหรอ
ค่ะแม่ เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาทำธุรกิจเนี้ยรวยกันทุกคนเลยนะคะ เขาก็เลยอยากจะทำบ้าง เพราะว่าเพื่อนเขาชวนลงทุนนะคะ
นี่ฟ้า แต่แม่ว่า ฟ้าต้องคิดให้ดีๆนะลูก
ค่ะแม่ งั้น เดี๋ยวฟ้าขอตัวก่อนนะคะแม่
จ้ะลูก
เออวางไว้วางไว้วางไว้ เออ
นี่ค่ะขนมค่ะลุงต้น ที่ลุงต้นบอกให้ป้าเล็กเอาไปบริจาคอะค่ะ
อืม เออเดี๋ยวก็คงมาเอาละ เอา มาพอดีเลยเล็ก มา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  เนี่ยเล็ก ของพวกนี้นะผลไม้ขนมข้าวต้มเนี่ยเองเอาไปให้หมดเลยนะเออเอาไปแจกเขา นะนี่ แกนี่ดีจริงๆเลยนะแค่ขายของของตัวเองเนี่ยมันก็เหนื่อยพออยู่แล้วนี่จะเอาของไปแจกเขาอีก เออ เกิดชาติหน้าเองเนี่ยสบายแน่นอนเล็กเอ้ยอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าคนมีบุญเนี่ยอย่างเองเนี่ย <laughs> เอออ่ะเดี๋ยว เอา
ขอบคุณจ้ะพี่
เออเนี่ยอย่าลืมนะเอาไปให้หมดเลยอะไรที่มันพอเอาไปได้ก็เอาไปนะเอาไปแจกเขา นี่แล้วก็อย่าลืมนะไอ้น้ำเอาไปด้วย
อ๋อ
เออ
ได้จ้ะพี่ได้จ้ะ
ไปเดี๋ยวฉันไม่ก่อนนะไปทำธุระให้หลวงพ่อ
ขอบคุณนะพี่
เออจ้าจ้าจ้า
อ๋อ โห ขนมกับข้าวจ้า ซื้อขนมกับข้าวไหมจ้า อ้าวหนู วันนี้รับอะไรดี
เอาขนมนี่จ้ะป้านั้นฉันเอาหมดนี้เลยจ้ะป้าเท่าไหร่จ๊ะ
100จ้ะ
100
ป้าเอาแกงเขียวหวานถุงข้าวถุงหนึ่งแล้วก็สังขยากล่อง
ได้จ้ะ อ๋อได้จ้ะขอบคุณจ้า
นี่จ้ะป้า กับข้าวป้าเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
จริงครับป้าอร่อยทุกอย่างเลย
ขอบใจ ขอบใจจ้านี่แล้ววันหลังมาอุดหนุนกันใหม่นะ 60 บาทจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
จ้ะป้า
ขอบใจนะจ้าวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ โอ้ย
เออฟ้า เรื่องโฉนดที่ดินกับบ้านสวนนะ แม่ฟ้าโอนให้ฟ้าหมดหรือยังอะครับ
อืมโอนให้หมดแล้วค่ะ พี่ถามทำไมเหรอคะ
อ๋อพอดีพี่ว่าจะยืมเงินฟ้าไปลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนน่ะ พอดีว่าเพื่อนพี่เขาทำธุรกิจตัวเนี้ยแล้วรวยมาก พี่ก็เลยอยากจะลองทำธุรกิจตัวเนี้ย เห็นว่าได้กำไรเกือบ25%เลยนะฟ้าก็เลยอยากจะยืมเงินฟ้าไปลงทุนทำธุรกิจตัวเนี้ย ฟ้าจะว่าอะไรไหมครับถ้าเกิดว่า พี่จะลองลงทุน สักก้อนหนึ่ง
อืม ก็ดีนะคะพี่เต้ย เราสองคนอ่ะจะได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฟ้าเอาโฉนดที่ดินมาให้พี่เต้ยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ว่าแต่ว่า มื้อเย็นนี้เราจะทานอะไรดี หมูกระทะไหม
ไม่เอาอ่ะ
เบื่อยัง
อ้วน
ว่าไปว่าก็มันก็จะจิตใจดีนะทำบุญทำทานอย่างเงี้ย
ไอ้เล็กมันชอบทำบุญ เอาของไปแจกคนอยู่เรื่อย
ขอโทษนะจ๊ะ ป้าพอจะรู้จัก บ้านลุงป๊อกไหมจ๊ะว่าอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
อ๋อเข้าไปข้างวัดสุดซอยพอดีแล้วก็จะเจอ แต่เอ๊ะป้าไม่เคยเห็นหนูเลยเนี่ย
หนูเป็นหลานของลุงป๊อกนะจ๊ะบ้านอยู่ตรงหมู่บ้านฝั่งนู้นนะจ๊ะป้า
อืม
เอ๊ะ นั่นป้าที่ขายกับข้าวแถวที่ทำงานนี่ บ้านแกอยู่แถวนี้เหรอ
หนูรู้จักป้าคนนี้ด้วยเหรอ
อืม
ค่ะ ป้าแกเอากับข้าวไปขายที่บริษัท ที่ทำงานหนูทุกวันเลยอะค่ะ เนี่ยแล้วก็เมื่อวานป้าแกเอาขนมกับข้าวหลากหลายเลยนะคะไปขายอร่อยมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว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 หนูบอกว่าป้าเป็นคนขายกับข้าวแล้วก็เอาขนมข้าวต้มไปขายเยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะลุง ป้าแกเอากับข้าวไปขายทุกวันเนี่ยพวกหนูก็เลยสบายไม่ต้องเดินไปซื้อกับข้าวไกลๆเลยค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะคุณลุงคุณป้า
เอ๊ะ
ที่แท้มันเอากับข้าววัดไปขายมันไม่ได้เอาไปแจกอย่างที่มันบอก เวรกรรมแท้ๆเราก็คิดว่ามันเป็นคนดีมาตั้งนาน
เอ้ย บาปหนักเลยนะนายเล็ก
อืม
มาเอาของเข้าไปขาย ของนี้เขาเอามาทำทานเขาอธิษฐานทำทานแล้วเพื่อให้ได้บุญแต่มันเอาไปขายแล้วเอาเงินไปใช้เฮ้ยไอ้เล็กเอ้ย
อืม อืมเดี๋ยวนี้เวรกรรมมันตามไวด้วยนะ
ก็นั่นน่ะสิ ทำตัวเองได้แท้เลย ไปเถอะไป
อืมไป
เออเนี่ย พอแล้วละหนึ่ง เดี๋ยวไปเอารถเข็นมาขน
สวัสดีครับ คุณฟ้าอยู่ไหมครับผม
อ๋อ อยู่จ้ะ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ
อ๋อพอดีผมมาทวงหนี้อะครับ
ทวงหนี้เหรอ แล้วมาถามหาฟ้าลูกฉันทำไมล่ะ
ก็คือคุณฟ้าเนี่ยได้นำโฉนดที่ดินบ้านหลังนี้นะครับ ไปจำนองเอาไว้ แล้วก็ได้เครดิตในราคาพิเศษ ซึ่งก็มีระยะกำหนดนะครับ ต้องคืนภายใน 1 เดือน แล้วนี่ก็ครบกำหนด 1 เดือนกับอีก 3 วัน ซึ่งเลยเวลาผ่อนผันมาแล้วครับ
เอ้าเฮ้ย ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันเรียกลูกฉันก่อน
ครับผม
ฟ้า ฟ้า ออกมานี่เลย เรียกผัวแกออกมาด้วย
อะไรคะแม่
ฟ้า นี่แกทำไมทำแบบนี้อะลูก
ก็ฟ้าไม่คิดว่ามันจะขาดทุนนี่คะแม่
เฮ้ย แม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าให้แกคิดดีๆอ่ะ แล้วผัวแกอะคนเดียวเลยอ่ะ แล้วอย่างนี้ยังไงอ่ะ แม่จะอยู่ที่ไหนอ่ะ บ้านต้องโดนยึดอ่ะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ พี่เต้ยเขามีบ้านสวนอยู่ เราไปอยู่บ้านสวนกับพี่เต้ยก็ได้ ใช่ไหมคะพี่เต้ย
ไม่ได้อะฟ้า พอดีว่าที่บ้านสวนพี่อะมันไม่ได้แค่มีแค่ชื่อพี่ มันมีชื่อน้องพี่ด้วยอีกคนหนึ่งอะ
แล้วแบบนี้พวกฟ้าจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ พี่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนะคะ ที่ทำให้ฟ้าเป็นแบบนี้
ฟ้าจะโทษพี่คนเดียวเหรอ ฮะ ฟ้าจะโทษพี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนี้ไหม พี่จะรับผิดชอบทุกอย่าง โดยการที่พี่จะไม่อยู่ที่นี่ เพราะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อฟ้า ฟ้าก็รับผิดชอบเองเลยแล้วกัน พี่ไปละ
พี่เต้ย เดี๋ยว พี่จะทิ้งฟ้าไปแบบนี้ไม่ได้นะพี่เต้ย
ไอ้เต้ย ฟ้า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นไปตามสัญญานะครับ คุณฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เจ้าหน้าที่แล้วก็รถย้ายของนะครับ มาพรุ่งนี้เลยนะครับงั้นขอตัวก่อนนะครับผม
โอ๊ยฟ้า แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
แม่หนูขอโทษ
เล็ก นี่แหละผลกรรมที่แกทำเอาไว้ สุดท้าย บ้านก็ไม่มีจะอยู่ เพราะผลกรรมที่แกเอาของวัดไปขายน่ะ มันบาปมาก คนเข้ามาทำบุญ อุทิศบุญไปกับข้าว แต่แกเอาไปขาย ผลกรรมเลยมาตกอยู่ที่แกไง เพราะอาหารที่เขามาทำทานเนี่ย เขาไม่ได้เอาไปขาย แกก็เลยต้องชดใช้ ทรัพย์สมบัติที่แกมีทั้งหมด เข้าใจอย่างเล็ก
ฉันเข้าใจจ้ะพี่ มันเป็นเพราะฉันคนเดียว ที่คิดเอาแต่ได้ และไม่เคยคิดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ทานใครเลย ชีวิตฉันถึงได้เป็นแบบนี้ไงพี่ แต่ต่อไปนี้ ฉันจะถือศีล แล้วก็จะทำทานเสมอ ฉันจะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วจ้ะพี่
คิดได้ก็ดีแล้วเล็ก